สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นหัวข้อพิเศษนะคะ เมื่อคุณ move on นะ อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณได้บ้างนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ชาวเมษสิงห์ธนูนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ขอเริ่มต้นดูกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้ก่อนเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ อยากให้เพื่อนๆรับฟังเพื่อความบันเทิงหรือสามารถรับชมนะคะเป็นแนวทางได้ถ้ารู้สึกว่าพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับเรื่องราวของตัวคุณนะ ขอดูกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟเลยนะคะ มา Day of Earth นะคะ สี่ถ้วยค่ะ ยังไงจ๊ะ ถ้วยก็มา The Fool นะคะมนว่าพลังงานค่อนข้างชัดอยู่พอสมควรนะ ช่วงเวลานี้ชาวธาตุไฟอาจจะรู้สึกว่า ไม่อยากสนใจอะไรใครนะคะ หรือรู้สึกว่าอาจจะมีความเบื่อหน่ายขึ้นมานิดๆในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ถามว่ามี choice มีโอกาสเข้ามาไหม มีใครมาขายขนมจีบไหมมนว่ามีแน่นอนแหละ แต่ว่าดูเหมือนตัวคุณไม่ได้ไปโฟกัสที่ choice ที่ตัวเลือกที่เข้ามามากนะคะ หรืออาจจะอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่า ยังไม่ match ยังไม่ใช่นะคะ มีไพ่ The Fool ขึ้นมาด้วยเห็นถึงพลังงานอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นพลังงานความเป็นอิสระนะคะ การที่คุณได้ทำอะไรนะคะ ในแบบที่ตัวเองอยากทำ เป็นอิสระในการใช้ชีวิต เป็นอิสระในความคิดนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะทำอาชีพเกี่ยวกับงานฟรีแลนซ์นะคะ หรือมีเกณฑ์ในการเดินทางบ่อยด้วยก็ได้มนว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณให้ความสำคัญกับการทำงานหาเงินนะคะ การสร้างเม็ดเงินขึ้นมาให้มันเพิ่มพูนมากขึ้นกว่าเดิมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ มาเรามาดูกันเมื่อคุณ move on นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุไฟนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ เมื่อชาวธาตุไฟนะ move on ไปข้างหน้าจ้านะคะ ตัดความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ ไม่ไปโฟกัสที่ความสัมพันธ์เก่าๆแล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นบ้างคะ ก็9เหรียญไปเลยสิคะ <laughs> The Tower ค่ะ โอ้โห 3ดาบนะคะ มีอะไรอีกจ๊ะ The Emperor นะคะ แล้วก็มีไพ่1ไม้เท้าค่ะ เดี๋ยวมนไล่เรียงแบบนี้นะ มนรู้สึกว่า story เนี่ยมันก็ชัดเจนในเรื่องของความหมายในเรื่องของตัวตนอยู่แล้วนะคะ มีไพ่9เหรียญขึ้นมา The Tower 3ดาบ The Emperor แล้วก็1ไม้เท้านะคะ ต้องบอกว่าถ้าชาวธาตุไฟเนี่ยคุณ move on คุณตัดจบกับคนเก่าๆในเรื่องของความรู้สึกหรืออะไรหลายอย่าง พยายามที่ไม่ต้องไปโฟกัสหรือว่ามีความหวังกับในความสัมพันธ์เก่าแล้วเนี่ย มันบอกได้เลยว่าความสุขนะคะ ความมั่นคงในชีวิต อะไรที่เป็นในเรื่องของการเงินการงานความมั่นคงความสุขสมบูรณ์ในหลาย ๆ ด้านนะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว โดยที่คุณไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องราวของความรักจริงๆ 9เหรียญเนี่ยมันต้องบอกเลยคุณ happy ได้ด้วย ตั้งแต่ที่คุณมีเงินมีงานที่มันมั่นคงแล้ว ความสุขมันอยู่แค่ตรงเนี้ยค่ะ คุณจะปรับแนวคิด ปรับแนวทางความคิดให้มันไปอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าเราไม่ต้องไปโฟกัสกับเรื่องราวความรักก็ได้ ถ้ามีความรักแล้วมันดีก็ดี ไม่ได้ปิดโอกาสอะไร แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีแล้วมันรู้สึกว่ามัน toxic มันทำให้เรารู้สึกวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่เราไม่สามารถมั่นใจหรือวางอนาคตไว้ด้วยได้เนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณอยู่คนเดียวดีกว่าอะไรแบบนี้ค่ะ พลังงานค่อนข้าง happy นะ คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากใช้ บางคนก็รู้สึกว่ามันเป็นคุณภาพชีวิตที่มันดีขึ้นกว่าเดิมด้วยมากๆเลยนะคะ มีไพ่ The Tower ขึ้นมานะคะ เห็นถึงพลังงานที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนอย่างกระทันหันนะคะ อะไรที่รู้สึกว่า เป็นเรื่องราวที่มันผิดหวัง มีความเศร้า มีความเสียใจ มันว่าเดี๋ยวจะถึงจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วด้วย คือความรู้สึกคุณพอมุมมองคุณเปลี่ยนแปลงไปนะคะ สิ่งต่างๆตรงเนี้ยก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า คุณมีในเรื่องราวของ ความที่รู้สึกว่าคุณจะปล่อยวางกับอะไรบางอย่างได้ หรือการ healing การให้อภัยหลายสิ่งหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงจากความรู้สึกที่มันผิดหวังเสียใจกำลังจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันโอเคขึ้นสำหรับตัวคุณนะ ซึ่งมนมองว่าพอ9เหรียญขึ้นมา The Emperor ขึ้นมา ความมั่นคง ความเสถียรในความรู้สึกมันจะมีมากขึ้นนะคะ หลังจากนี้นะ มีโอกาสได้เจอความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมั่นคงมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ชัดเจนกับตรงเนี้ยแหละ มีไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมา มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวจะได้รับ โอกาสนะคะ ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะ ต้องใช้คำว่าใหม่ๆนะ คือโอกาสใหม่ โอกาสที่แบบ คุณจะรู้สึกว่า เอ้ย ดีนะที่เราตัดสินใจนะคะ ในการที่จะก้าวเดินออกจากความสัมพันธ์ หรือว่า ยอมที่จะตัดใจจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic หรือมันไม่โอเคสำหรับตัวตนของเราอะนะคะ โอกาสมาแน่นอนนะคะ confirm นะคะ ชาวธาตุไฟนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยว่า หลังจากนี้นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างหลังจากที่คุณ move on ความรู้สึกคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะคะ มาดูกันนะ ความรู้สึกของตัวคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนคะ มีเท้า The Strength นะคะ 3 ไม้เท้าค่ะ แล้วก็มีไพ่7เหรียญนะคะมนว่าการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของตัวคุณเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณได้เรียนรู้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ประเมินสถานการณ์ ประเมินความรู้สึกของตัวเอง จังหวะที่เรามีเป้าหมายแล้วนะคะ รอคอยผลลัพธ์ในสิ่งที่เราทำ อาจจะเป็นในเรื่องของเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ ความมั่นคงในชีวิต แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของมีไพ่ The Strength ขึ้นมา มนว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณแกร่งขึ้น คุณจัดการกับความรู้สึกได้ดีขึ้นนะคะ อะไรที่มี passion หรืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่ มันดีสำหรับตัวคุณอะ มนว่าคุณจะไขว่คว้า คุณจะตั้ง goal เอาไว้นะคะ เพื่อที่จะไปถึงจุดนั้นนะ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ พลังงานบวกสุดๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มหลังจากนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะได้พบได้เจอนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์หลังจากนี้นะ เมื่อคุณ move on นะคะ จะเป็นอย่างไรเอ่ย ความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นแนวโน้มหลังจากคุณ move on นะคะ มีไพ่ Queen of Pentacles นะคะ Seven of Swords นะคะ 1 เหรียญค่ะ 3 ไม้เท้าตามมานะ แล้วก็มีไพ่2ดาบนะคะ มนว่าพอหลังจากที่คุณ move on แล้วเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะขึ้นนะ คุณอาจจะมีโอกาสมีทางเลือกนะคะ เห็นถึงการที่จะต้องตัดสินใจ มีความลังเลใจเกิดขึ้นด้วย จะมีทั้งคนที่จริงใจและคนที่อาจจะเข้ามาหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณ แต่มนว่าภาพรวมเนี่ยมันก็มีโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆที่หยิบยื่นมาให้คุณเสมอๆนะคะ อาจจะเป็นจังหวะของการรอคอยประเมินดูผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้ด้วยก็ได้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูหน่อยในส่วนของแนวโน้มความสัมพันธ์หลังจากนี้นะคะ จะเป็นยังไงเอ่ย The Empress ขึ้นมาเลยนะคะ The Devil นะคะ มีไพ่10ดาบด้วยนะคะ Temperance มนว่าพลังงานเนี่ยมันค่อนข้างบ่งบอกความเป็นตัวตนหรือสิ่งที่คุณได้เจอมาเหมือนกันนะคะ อะไรหลายอย่างที่มันหนักมันหน่วงก่อนหน้านี้มนว่าจะเกิดการ recovery นะคะ กับความรู้สึกของตัวคุณฟื้นฟูนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้น ดึงดูดเพศตรงข้าม แล้วก็มีความสุขสมบูรณ์ในชีวิตหลายๆด้านมากขึ้นนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี รวมถึงมีความหวังอะไรใหม่ๆนะคะ เกิดขึ้นนะ รู้สึกว่าเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตไปในอีกจุดหนึ่ง คุณจะรู้สึกว่าไม่ต้องยึดติดกับอะไรมากมาย มีอิสระกับการใช้ชีวิตของตัวเอง แล้วก็มีไพ่ The Star ขึ้นมาด้วย เห็นถึงการที่น่าจะได้เฉิดฉายโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมถึงมีการฟื้นฟูมีความหวังอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นมาในความสัมพันธ์ด้วย ความสุขสมบูรณ์กำลังจะมาหาคุณแล้วนะคะ มาดูคำแนะนำจากไพ่กันนะ จะให้อะไรกับชาวธาตุไฟบ้างนะคะ คำแนะนำจากไพ่นะ ไพ่ขึ้น 9 ดาบขึ้นมานะคะ มีไพ่ 1 ดาบ The Emperor นะคะ แล้วก็มีไพ่ 4 ดาบค่ะ มนว่าคำแนะนำจากไพ่เนี่ยออกมาพูดถึงนะคะในเรื่องของการวิตกกังวลนะคะ ความเครียดสิ่งต่างๆที่คุณมีอยู่ในเวลานี้อย่าไปสับสนนะคะ หรือว่าอย่าไปรู้สึกเครียดจนเกินไป เดี๋ยวจะมีอะไรที่มันคุณสามารถบริหารจัดการแก้ไขได้อยู่แล้วในทุกๆเรื่องนะคะ มนว่าเดี๋ยวจะเกิดความชัดเจนขึ้นกับทุกๆอย่างที่คุณวิตกกังวลในเวลานี้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่คุณจะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง มีสมาธินะคะ เยียวยา healing ตัวเองนะ จากความเจ็บปวดหรือสิ่งต่างๆที่มันผ่านมานะคะ มนว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆเลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันขอคำแนะนำเพิ่มเติมให้ชาวธาตุไฟนิดนึงนะคะ มีไพ่10ดาบนะคะ ไพ่พูดถึงการ recovery จริงๆนะ การ ending การจบกับอะไรบางอย่างนะคะ confirm นะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุไฟที่อยากจะจบกับปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ ช่วงเวลานี้แค่คุณเข้าใจ เห็นอกเห็นใจเริ่มต้นจากตัวคุณก่อนเลยก็ได้มนว่าอะไร คือไม่ต้องเป็นการแบบเคียดแค้นหรือว่าการที่เราจะต้องล้างแค้นสะใจอะไรนะคะมนว่าพลังงานเป็นลักษณะของการ sharing เป็นลักษณะของการที่โอเคเราอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันมีความเท่าเทียมกันในเรื่องของการให้การรับ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่ตอบโจทย์เราก็แค่เดินออกมาแล้วก็ ending มันซะจบกับมันซะนะคะ แล้วก็เข้าใจเห็นอกเห็นใจโดยที่เราไม่ต้องไป รู้สึกว่าเราจะต้องมีความโกรธเคืองอะไรกับใครนะคะ ลดการ conflict ลง ลดการขัดแย้งอะไรต่างๆเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสคิดมาก คือมันอยู่ในจุดที่ต้องจบก็ต้องจบประมาณนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีกันนะ คนที่จะเข้ามานะคะ มีโอกาสเป็นชาวเมถุนได้นะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ และก็ชาวราศีตุลจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ